สวัสดีครับท่านผู้ชม ผมลุงทุ่งแห่งช่องทุ่งพุทรา ช่องที่นำเสนอวิถีชีวิตของชาวจังหวัดนครราชสีมา ในด้านของขนบธรรมเนียมประเพณีวัฒนธรรม การดำรงชีพการประกอบอาชีพ การทำมาหากิน อัตลักษณ์ของความเป็นโคราช โดยเฉพาะภาษาโคราช ช่องนี้เป็นช่องที่ใช้ภาษาโคราชในการดำเนินรายการตลอดรายการ วันนี้ก็มาดูทีมงานเทศบาลตำบลรังกาใหญ่ครับ ออกมาบริการประชาชน <laughs> พอดีประชาชนก็บอกว่าต้นไม้บางทีมันรกโพดโอ้หาคนตัดยาก ก็อยากให้มาช่วยตัดทางทีมงานก็มาครับ มากันเท่าไร4 คน 5 คน นะครับพร้อมกับอุปกรณ์เครื่องมือก็คือรถกระเช้า ก็กำลังจะเริ่มลงมือกันล่ะครับ ก็เป็นเทศบาลตำบลรังกาใหญ่ครับ ก็มาตัดต้นมะม่วง มาบริการประชาชน ต้นมะม่วงต้นนี้เป็นต้นมะม่วง รู้สึกเป็นมะม่วงฟ้าลั่นโอ้ลูกอร่อย แต่ต้นมันค่อนข้างรกค่อนข้างหนา ก็เลยตัดทำความสะอาดนิดนึง ก็ใช้รถกระเช้าครับ <laughs> ห้อยโตงเตงโตงเตงโอ้ยเป็นตนากลัว ต้นไม้มันสูงครับ นี่ครับทีมงาน โอ้เดี๋ยวนี้ง่ายครับการตัดต้นไม้ ใส่เลื่อยตัดเลย เลื่อยยนต์เลย เดี๋ยวมาดูกันครับว่าตัดออกหมดเลยหรือยังไง นาที่ตัดออกหมดเลย นะครับผู้เชี่ยวชาญตัดไม้ <laughs> โอ้ทำไมเชี่ยวชาญนี่คือตัดไม่ได้ครับสูง เสียว ห้อยตรงเตงตรงเตงอยู่ โอ้ยยิ่งสูงขึ้นไปเรื่อยยิ่งสูงขึ้นไปเรื่อยครับบนยอดนู่น นี่คือตัดทิ้งออกหมดเลยครับ พอตัดออกแล้วมันก็โล่งก็แจ้งสว่าง
เลยตัวหนึ่งอย่าตัวหนึ่งหน้าบ้านยาดำหน้าบ้านยาดำ
นู่นไง อ๋อ อันนี้ตัดทิ้งเลยเนี่ย อ้าวเจออะไรครับ
ตอนนี้เราเจอกับคู่อริแฟน
เจอของดีแล้วครับเจอของดีแล้วครับ งู โอ้เจอของดีแล้วครับเจอสูงสูงซะด้วย เอาละครับเอายังไงดีทีนี้ เอายังไงดี แหมมันก็ไปอยู่ซะสูงซะด้วย โอ้แป๊บเดียวครับไก่เสร็จแล้ว
นำทีมโดย ช่างโผหมื่นวน
20,000 เอา
ช่างโผ20,000 วนเลย
10,000นี่น้อยโพด ต้อง20,000เรือแต่ต่อล่ะครับตอนนี้
พอแล้วไปหลับตา
พอเฮ้ยกำนันบอกให้พอแล้ว
พอเพื่อนจำใจเลยพอ
อ๋อ
พอจะลง YouTube เห็นไหม เนี่ยจริง
ก็คือมันรกโพดครับ
อันนี้ช่าง เท
ก็จะตัดแต่งให้มัน แตกไหมให้มันอยู่ทรงพุ่มไม่รกเกินไปมันติดเกะกะถนนหลวง
ไอ้เต้มึงยิ้มให้กล้องด้วย ยังรอเลย
โอเค นี่ครับ เขาเรียกว่ามืออะไรมือตัด ใหม่ทำลาย พูดไปเหมือนกับอะไรเงี้ย <laughs> ตัดใหม่ทำลายป่า เป็นการตัดแต่งครับเป็นการตัดแต่งในบ้าน
ผมเรียนว่า
ที่มันรกโพด
ยินดีรับใช้บริการ
นี่ครับ จากเทศบาลตำบลรังกาใหญ่ครับมาบริการประชาชนวันนี้ นี่เท่ๆครับกับทีมงาน เดี๋ยวจะตามไปดูอีกตนหนึ่งครับ อุปสรรคนิดนึงครับเป็นอุปสรรคมันๆครับ ก็คือยิงเกายิงมันนะครับคือมดแดง <laughs> อุปสรรคแบบมันๆเลยครับวันนี้ แต่ทีมงานก็ไม่กลัวครับสู้สู้วันนี้สู้ ทีมงานกำลังวางแผนครับ ที่ขึ้นตัดยังไงดี จึงจะสู้กับความมันได้ มันมดหนาแย่ไข่มดแดงพอดี <laughs> ถ้าถึงหนาแย่ไข่มดแดงนี่โอ้ยิงจิมันละไหม อ้าวยังไม่ได้เลื่อยเลย <laughs> ยังไม่ได้อาวุธเลย ไปแล้วครับ โอ้ ไม่เคยขึ้นนี่เสียวนะครับเนี่ย เริ่มออกสตาร์ทแล้วครับ เสียงดังนิดนึง เดี๋ยวมาตามดูกันว่าจะมันไหม <laughs> ต้นนี้ต้องขึ้นไปช่วยกันสองคน เขาเปลี่ยนอุปกรณ์ครับเอาเลื่อยตัวใหม่ มุมกล้องก็จะบังๆนิดนึงครับมันย้อนแสง วันนี้มีแสงแดดก็มีเมฆอยู่แต่พอถ่ายขึ้นฟ้าแล้วมันกลายเป็นย้อนกล้อง มันก็เลยอาจจะมืดๆนิดนึง กระเช้าก็ไม่อยู่นิ่งครับไว้ตรงโกนตรงโตนอยู่โอ้ยนี่ทำไอ้ชิ้นเนี่ย หน้ามืดได้เลยเดี๋ยวนี้ แต่ว่าเจอทีมงานทีมนี้ทีมงานมืออาชีพ เอาละครับเริ่มมั่นละครับ <laughs> เจอความมันเข้าไปมดแดง อ้าวจะตัดไม่ขาดเลย ออกมาแล้ว
ความสนุกแล้วเราได้เลย
ตัดที่มือไปใบใหม่ปัก สารประคุณใบเดียวน่ะเอา
อืม
เออมันจริง เออสายตอนจบยากำลังดี
ก็ตัดไปกับเกาไปครับ <laughs> มันมากเลย
ไอ้ชอบตาสวยเลย
ลงไม่ลงไม่ ตรง
ก็จะมีตัดออกถึงโคนกับเจ้าไว้มันแตกไหม เพื่อเอาไว้รมเงาเอาไว้กินมากินผลมัน ก็เป็นผลไม้ไทยๆ แต่ว่าบางทีก็ดูรกโพด
เสียงนี่แน่นอนจริง ว้าวว้าว
เอาลงมาเลย
อ้าว โยนรังมดแดงเข้าบ้านเจ้าของบ้านแล้วครับทีนี้ <laughs> ก็เริ่มจะดูโล่งครับเพื่อให้เห็นตัวบานแดงมันสุมตัวบานจนมองไม่เห็น เดี๋ยวมันแตกไหมก็จะเป็นพุ่มร่มเย็นเหมือนเดิม
เหลืองอ่างเดียวเลย เหลืองอ่างเดียวเลย หาเรื่อยๆก็ได้
กิ่งนี่ดูยากนิดนึงครับ มันอยู่ไกลหลังคาตกใส่หลังคาพังไหม ลงแล้วโครม โอ้โล่งเลย สว่างเลยทีนี้ เรียบร้อยแล้ว โดยทีมงานเทศบาลตำบลรังกาใหญ่ ที่ออกมาให้บริการประชาชนวันนี้ สำหรับคลิปนี้ลุงทุ่งกับทีมงานทุ่งพุทรา ก็ต้องขอลากันแล้วไว้พบกันคลิปหน้า ก็ฝากกดกระดิ่งกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานในการถ่ายทำนำเสนอวิถีชีวิตของชาวจังหวัดนครราชสีมา โดยเฉพาะภาษาโคราชมานำเสนอต่อท่านผู้ชมต่อไป พบกันคลิปหน้าสวัสดีครับ